เวียดนามมั่นใจคว้าแชมป์ซีเกมได้แม้ไร้เงาตู้เย็นสื่อเวียดนามได้ออกมาประกาศแบบมั่นใจสุดๆว่าจะสามารถคว่ำทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพร้อมกับคว้าแชมป์ซีเกมส์ 2025 ที่ไทยเป็นเจ้าภาพได้อย่างแน่นอนเพราะมองว่าทีมชาติเวียดนามกำลังอยู่ในช่วงที่พัฒนาขึ้นมากและที่ผ่านมายังสามารถแย่งแชมป์ซีวีลีกจากประเทศไทยได้เป็นครั้งแรกอีกด้วยประกอบกับในปีนี้ตัวหลักของทีมชาติไทยหลายคนไม่ว่าจะเป็นบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีวิภาวีสีทองเตยหัตถยาบำรุงสุขและยูฟ่าดลพรสินโพต่างก็มีปัญหาเรื่องของการบาดเจ็บส่วนเพียวอัชราพรคงยศก็ยังไม่คืนฟอร์มเต็มที่ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นปัจจัยที่จะส่งเสริมให้เวียดนามคว้าแชมป์ซีเกมส์ 2025 ที่ไทยเป็นเจ้าภาพได้ง่ายขึ้นอย่างแน่นอนความคิดเห็นนี้บอกว่าคิดเองหรือเปล่าครับต้องถามน้องๆทีมชาติไทยก่อนว่าจะยอมหรือเปล่าการตั้งเป้าหมายไม่ผิดแต่จะสำเร็จหรือไม่เป็นอีกเรื่องฟิลิปปินส์ก็มาแรงอินโดนีเซียก็มองข้ามไม่ได้นะไทยชนะเวียดนาม 3-0 แน่นอน 1,000,000%ฟันธงไม่มีอะไรได้มาง่ายๆอย่าคิดเองเออเองนะเวียดนาม